มาแล้วซุ่มปลูกต้นไม้มาแล้ว จักปลูกหยังแน่นอน บอนสีบ่ มาหลายคนบ่เนาะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อน โอ้ เอารถมาสองคัน ต้นบอนมาคันหนึ่งบ่นี่ เอาต้นบอนผู้ใดมาแน่นอนนี่ <coughs>
เดี๋ยวเอาต้นสาลิกา
โอ้ มีแต่ผู้สาวตัวนี้มาซอยนี่
โอ้ยหลายค่ะ
ต้นนี้อย่างน้อนี่
อันนี้เงินแสงทอง
นี่
แสงเงินแสงทอง
อันนี้
นี่นี่เด้อค่ะผู้เพิ่นหูสมมุติเอ้ยเพิ่นหู
ต้นอะไรคะอันนี้
อันนี้ต้นนี้ยังไงบ่ฮู้จักคือ
ต้น
คุณยาดาวต้นอะไร
กันเด้นี่ ต้นสะเดาบ่นี่
ไม่ใช่ค่ะต้นกวักค่ะ
ขม ขมบ่ขมบ่
ไม่ขมค่ะสวยงาม
เออเคยกินแล้วบ่
อันนี้ต้นนี้ยังเนี่ย
อันนี้
งามบ่งามบ่
อันนี้เฟิร์นหยังเนาะ
เปิดท่าหลวงจ้ะ
เพิ่นอะไรเพิ่นข้าหลวง
เฟิร์นท่าหลวงโอ้
แล้วหูวัดตัวอย่าง
โอ้บ่แม่นเฟิร์นคอนบุรีเนาะ
อันนี้อันนี้เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นแดงนี่ก็ยาแดงค่ะ
โอ้
อันนี้
อันนี้บอลบอลสี
บอนสีผ้าพันวษา
พระพันวษาผู้ใดบอกฮู้ซื้อก็บอกในเด้อนี่
บ่ฮู้ค่ะ หูแต่สาลิกาอีหยังเนี่ยน่ะสาลิกา
จัก โอ้ เป็นหน่วยเป็นหน่วยนั่นบ่
สาลิกา
สาลิกาติเป็นหน่วย
สาลิกาหยังก็ประดาว
อ้าวบ่แม่นบักไส้ตินั่น
สวย
อันนี้อีหยังนี่
เอานี่มาตั้งอยู่ข้างหน้าเลยอะไร
อยู่อยู่เฮือน
จ้า
เศรษฐีพี่ดาว
ข่อยก็มีอยู่ได้ต้นอันนี้ต้นนี้หยังบุนี่
อะไรเศรษฐีนั่นในกระถาง
ต้นนี้หยังนอน
ไอ โชคเก้าชั้นดอกอัน
โอ้โชคเก้าชั้นโอ้ยชั้นเดียวกับบ่ท่านได้อยู่
แต่งใบออกไหมประดาว
สิได้โชคมื้อนี้ละเก้าชั้นนะ
เนาะแต่งใบออกก่อน มานี่นี่นี่ประดาวเอามาว่างสิเลยจะเอาวงไหน
ใช่ละเจ้าภาพใหญ่คือบ่เห็นมา
กำลังให้ไอ้
เนี่ยสวย
ความไปรับไอ้อ้าวอยู่
อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
โอ้
นี่รวยรวยรวยล้นฟ้าไหม
รวยล้นฟ้า
นี่บ่รวยล้นฟ้าบ่นี่
จ้าเนี่ยแล้วล้นฟ้าวันนี้แหละ
หรือพันล้านหรือหยังนี่แหละ
โอ้มื้อนี้ล้นแท้มื้อนี้
งามงาม
<coughs> ข่อยแล้วมาถามหมู่เจ้าตั้งแต่สองโมงครึ่งหุ่นได้นี่ มาถางปลา
มาหารไม่ได้ได้ต้นใหญ่นี่
มาถางปลาซอยหลวงพองแต่สองโมงครึ่งหุ่น
โจ้
เอ้า
ต้นนี้มันต้นใหญ่แห้ง
อันนี้มันหนักได้นี่เนอะมันหนัก สองคนที่ล่ะสองคนที่ล่ะเอาผู้เดียวได้อยู่บ่
ไหนอีเทยไปไหนเหรอ ไหนอีเทยบ่
โอ้เก่งเว้ยผู้เดียวก็ได้เว้ย โอ้แข็งแรงเนาะ
แม่เอาไปใส่เนี่ย
แม่
ไหนไอ้หลานนั่นน่ะ อันนี้ฟังนั่นนี่ค่ะมันจะดูสวย
โอ้เอาไว้เอาไว้มองนี่บ่ทางเขาเลยบ่ ต้นใหญ่ๆนี่เอาต้นนั้นออกสิสัน
อุ้ยอันนี้ตั้งบ่ได้ ฟังได้บ่ ลม
เลยใช่หัวหน้าผากกระขวางละปวด
นั่นละเหมาะ
ครับผม
เอ้านึกยังไงถึงมาเนี่ย
วันนี้มาเป็นจิตอาสาหน่อยครับ
โอ้ผมมารอท่านตั้งแต่สองโมงครึ่งแล้วเนี่ย นู่นไปถางป่าตรงนู้นจนเกลี้ยงเตียนหมดแล้วเนี่ย
ตอนหนูมาลำทำไมไม่เห็นมาล่ะคะ
โอ้ ผมไม่กล้าถ่ายเขากลัวเขาจะอาย มามามาตรงมาตรงมาตรงมาชนแล้วจะบอกชนแล้วจะบอก <coughs> โอ้ยก็อยากอายกะ
ว้า
อ่าพ่อแล้วบอก
เอาข้าเบรกไว้เลยนะเอาข้าเกียร์ไว้
โอ้ หลายเติบอยู่ตัวนี้เนาะหลายเติบเนาะ ร่วมด้วยช่วยกัน แต่เศร้าแล้ว หลายเติบอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวซอยเพิ่นโยกก่อนจักอันก่อนเด้อ ซอยเพิ่นโยกก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิว่าถ่ายอย่างเดียวนะมึงยังไม่เคยยกช่วยกูเลย นี่เอาต้นน้อยๆนะนี่นี่ต้นนี้มันหนักดีนี่ต้นน้อยๆนี่
เออนี่รวยรวย
นี่นี่ว่าซื้อหยังนี่ซื้อหยังนี่ โอ้เป็นสวนยอมยังไงเด้อบาดนี้
รวยอัน อันอย่างนี้เนี่ยยกปลาดาว
รวยรวยรวย
โอ้ บริจาคผู้ละต้นสองต้นมันบ่นี่เฮือนนั่นเฮือนละต้นสองต้นบ่
บ่แล้วเอามาจากบ้านเงิน
ฮะ
ไปของเปิดเลยคนที่เดียว
บ้านเดียวเลยเหรอนี่บ้านใครอ่ะ
บ้านสามบ้านสี่บ้าน
บ้านบ้าน ประดาว
โอ้เพิ่นบริจาคติ
เออครับก็บ้านไอออง
โอ้
บ้านประดาว
เพิ่นบ่เอาบ่อยู่บ้านเพิ่นบ่เอาแล้ว
ก็เอาเอาไว้อยู่แบบมันหลายนะครับ
เนาะ โอ้ดีเนาะคันขายได้หลายเงินอยู่ได้เหนียว
ครับ
แต่ว่าเอา
เอาเลยคือมันขึ้นเอาก็ถึงเลย
แต่ว่าเอามาบริจาคแบบนี้ก็ดีเนาะ
บ้านลุงมีไหมคะพันล้าน
ยังยังยัง
ค่ะ
เอาไว้เงาเอาไว้หายเงานี่บอกพันล้านบ่นี่
ค่ะ
เออ
รวยล้นฟ้าหรืออย่างนี้
โอเคโอเคเลยขอบคุณหลายๆเด้อ รวยพันล้าน
รวยล้นฟ้าหรือเปล่าไง
ต้นตะขบแบบไหน เอ้าเมื่อกี้ไม่ได้บอกต้นตะขบเลยนี่
เอามันมันโผล่ขึ้นมา
โอ้ โอ้นี่บอกนี่บอก
มันอยากมาแจมครับมันอยากมาแจม
โอ้มันอยากมาแจม
อยากแจมเพื่อน อันนี้จะลงหลุมเหลือไม่เลยเนี่ย
อันนั้นต้นอะไรนะไอ้ที่เป็นลูกๆหน่วยๆนี่
อ่าสาลิกาปลาดาวสาลิกาหยัง
สาลิกา เออ
สาลิกาใบด่าง
สาลิกาใบด่าง เจ้านี่เก่งเนาะจื้อได้เบิดทุกพันเลยเนาะ
เสียน
เก่งต้นไม้เนาะ อันต้น
จำได้ใช่ไหมถ้าจำอะไรซ้ำ
ผู้จักแต่ตะครบ
เออ
เออจักตะครบตะครบไม่ต้องจำยาก
มาก็น้องนี่พี่น้องด่ามันอยู่อ่ะ
เก่งเนาะชื่อได้เบิดเลย มีความสุขไหมครับปลูกต้นไม้ สนุกไหม
ค่ะ
สนุกไหมสนุกไหมสนุกเหมือนปลูกกระท่อมไหม
โอ้โห สนุกค่ะ
ใบอะไรไม่รู้เนี่ยใบแดงๆเนี่ย
แสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทอง ปลูกแถบเดียวเลยเหรอ
ก็อันนี้ได้แถบเดียว
เอาเอาเอาเป็นเอาเป็นรุ่นของเขาเลย เพราะว่าเวลาเวลาดูสวยมันมันจะสวยงามเนาะมันจะสวย
อืม
เดี๋ยวนายนายนายคุมทัพก่อนเลยเดี๋ยวค่อยมัดทีเดียว
มันหันไปต้นตรงไหมอ่ะ ไปนู่น อันนี้เรา มันเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็ไม่ต้องรดน้ำแยกดีไหม แยกมันจะได้มันจะได้มันจะได้เยอะมันจะได้เยอะๆไง นี่นี่เสียม
ของเนี่ยโบนัสทำไมไม่อยู่หรอกเดี๋ยวลมพัด
ใส่มีดไปนอน